น้องที่กำลังจะสอบรอบนี้นะครับหนึ่งเรื่องที่น้องจะต้องรู้เลยคือเรื่องกำไรขาดทุน ถามว่าทำไมต้องรู้ เพราะมันออกทุกปีนะขีดเส้นใต้เลย ออกทุกปีนะครับน้อง ดังนั้นใครที่ยังไม่รู้วิธีคิด หรือคิดก็ไม่รู้สูตรลัดยังคิดช้าอยู่ ดูคลิปนี้ให้จบคลิปนี้จะช่วยน้องได้ครับ อย่างที่พี่บอกไปนะครับ เรื่องกำไรขาดทุนเนี่ยออกประจำออกทุกปี ดังนั้นน้องจะต้องเก็บให้ได้นะถามว่ายากไหมก็อาจจะไม่ได้ยากมากโดยเฉพาะน้องผู้หญิงนะสาย ซี เอฟ เสื้อผ้าเนี่ยพี่เห็นนะคำนวณไวมากนะครับแต่สำหรับใครที่ไม่รู้เนี่ยนะครับวันนี้พี่มีสูตรสำเร็จรูปมาเลย เรียกว่าน้องจำสูตรสำเร็จรูปนี้ได้ น้องก็ตอบได้เลยโอเคไหมครับสูตรมันง่ายๆเป็นอย่างนี้ครับน้อง สูตรคือเปอร์เซ็นต์ส่วนร้อย คูณทุน เท่ากับขาย สูตรนี้ใช้ยังไงนะครับสูตรนี้เนี่ยมันจะมีทั้งหมดอยู่สามตัวแปรที่น้องจะต้องทำความเข้าใจตัวแปรแรกเนี่ยเขาเรียกว่าเปอร์เซ็นต์ตัวแปรที่สองเนี่ยเขาเรียกว่าทุนนะเรียกเต็มๆก็คือราคาทุนนะครับและอันที่สามเนี่ยก็คือขายหรือเรียกเต็มๆว่าราคาขาย สูตรนี้เนี่ยท่องให้ขึ้นใจเลยนะครับเรียกว่าไม่เสียของแน่นอนนะครับเปอร์เซ็นต์ส่วนร้อยคูณทุนเท่ากับขายไออีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อความแม่นเปอร์เซ็นต์ส่วนร้อยคูณทุนเท่ากับขายนะครับและวิธีการออกข้อสอบของเรื่องนี้มานะครับข้อสอบเนี่ยจะให้มาสองตัวแปรแล้วถามตัวแปรที่สามยกตัวอย่างเช่นโจทย์อาจจะให้เปอร์เซ็นต์มาให้ทุนมาแล้วก็ถามว่าขายคือเท่าไหร่หรือข้อสอบอาจจะเคยถามว่าทุนเท่านี้ขายเท่านี้ได้กี่เปอร์เซ็นต์แบบนี้เป็นต้นคือเขาจะให้ตัวแปรมาสองตัวแปรถามตัวแปรที่สามเดี๋ยววันนี้พี่ทำตัวอย่างให้ดูง่ายๆนะครับเริ่มจากโจทย์ข้อนี้เลยแล้วกันครับโจทย์ถามว่าพ่อค้าเนี่ยซื้อพัดลมมา สองพันห้าร้อย ต้องการขายให้ได้กำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะต้องขายเท่าไหร่ลองมาดูที่ตัวเลขกันครับน้อง สองพันห้าร้อย เนี่ยคืออะไรน้องมีอยู่สามตัวแปรที่เราเรียนกันตอนนี้มีเปอร์เซ็นต์มีราคาทุนมีราคาขายซื้อมา สองพันห้าร้อย อันนี้เราเรียกว่าอะไรครับเราเรียกราคาราคาทุนนะครับเรียกราคาทุนไอ้เขียนไว้หน่อย นะครับเพื่อความชำนาญนะราคาทุนถัดมาเขาบอกขายให้ได้กำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวแปร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คืออะไรครับน้อง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือก็คือเปอร์เซ็นต์นั่นแหละถูกต้องไหมเป็นเปอร์เซ็นต์ของอันนี้นะครับและวิธีที่น้องจะต้องทำต่อไปคือง่ายๆเลยครับแทนตัวเลขนะแทนตัวเลขแต่ก่อนที่น้องจะแทนเนี่ยมันมีตัวแปรหนึ่งที่อันนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นตัวแปรชี้ขาดเลยหลายคนรู้สูตรนะแต่ไม่รู้ข้อจำกัดอันนี้เนี่ยก็ทำผิดคือเรื่องเกี่ยวกับเปอร์เซ็นต์ครับ เปอร์เซ็นต์เนี่ยเวลาน้องจะเอามาแทนตัวเลขเนี่ยน้องจะไม่สามารถคิดตรงๆได้ วิธีการทำมันจะต้องเป็นแบบนี้ครับ คือเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะต้องถูกตั้งต้นมาจากหนึ่งร้อย อย่างเช่นโจทย์ข้อนี้เนี่ยเขาบอกว่ากำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้น้องเนี่ยเอา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเพิ่มจากหนึ่งร้อยแสดงว่าตัวแปรที่น้องจะใช้คิดจริงๆเนี่ยคือหนึ่งร้อยยี่สิบ เอาอีกสักตัวอย่างสมมุติเปลี่ยนใหม่โจทย์ถามว่า กำไร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะสมมุติกำไร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้องจะไม่สามารถใช้เป็นห้าสิบได้แต่น้องต้องคิดจากหนึ่งร้อยแสดงว่าจะกลายเป็นอะไรครับเป็นหนึ่งร้อยบวกห้าสิบคือหนึ่งร้อย ห้าสิบ มันจะกลายเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบเมื่อมีกำไรก็ต้องมีขาดทุนสมมุติบอกว่าขาดทุน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมน้องน้องไม่สามารถใช้เปอร์เซ็นต์เป็นยี่สิบได้โอเคไหมครับให้น้องเนี่ยตั้งเหมือนเดิมตั้งที่หนึ่งร้อยขาดทุน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าอะไร ลบลงมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น้องจะได้เป็นหนึ่งร้อยลบยี่สิบ หรือใช้ตัวเลขเท่ากับแปดสิบนั่นเองโอเคไหมครับอ่ะขออีกข้อหนึ่งเพื่อความชัวร์นะเพราะว่ามันออกทุกปีอยากให้น้องได้สมมุติว่าขาดทุน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะตอบดิครับน้องเท่ากับเท่าไหร่ครับคิดในใจเลยขาดทุน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ต้องใช้อะไรครับก็รู้แล้วตั้งต้นที่หนึ่งร้อยไงใช่ไหมครับลบด้วยสี่สิบเหลือเป็นหกสิบ นะแบบนี้เป็นต้นโอเคไหมครับอ่ะตรงนี้พี่ขอลบแล้วกันดังนั้นกลับมาโจทย์ข้อนี้นะครับโจทย์ให้ทุนมาแล้วโจทย์ให้เปอร์เซ็นต์มาแล้วเหลือแทนค่าครับน้องอ่ะลองแทนค่าเข้าไปครับเปอร์เซ็นต์กลายเป็นอะไรครับใช้ยี่สิบได้ไหมไม่ได้ต้องเป็น หนึ่งร้อยบวกยี่สิบก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบครับ หารด้วยหนึ่งร้อย ทุนโจทย์ให้มาไหมครับทุนคือ สองพันห้าร้อย เหลือหนึ่งตัวแปรเลยน้องตามแก๊ปเลยเหลือตัวแปรอะไรตัวแปรขาย ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือโจทย์ละโจทย์มันจะถามว่าขายเท่าไหร่เห็นไหมครับโจทย์เนี่ยข้อสอบเนี่ยใครที่รู้แนวนะมันตรงตัวเก็บคะแนนง่ายๆเลยนะครับส่วนที่เหลือคือทักษะการตัดตัวเลขพื้นฐานเลยนะครับเจอโจทย์นี่อ่ะตัดง่ายๆครับน้องศูนย์ สองตัวตัดกับศูนย์ สองตัว เหลือหนึ่งร้อยยี่สิบคูณกับยี่สิบห้าอ่ะตั้งคูณให้น้องเห็นหน่อยนะครับ ก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบคูณกับยี่สิบห้านะครับดึงศูนย์ลงมาก่อนเลยสองคูณห้าได้สิบนะทดไปหนึ่งใช่ไหมครับห้า หนึ่ง ห้าบวกกับหนึ่งเป็นหกนะครับสองคูณสองได้สี่ สอง หนึ่ง สองและที่เหลือก็บวกเลขนะครับบวกเลขง่ายๆคำตอบจะออกมาเป็น สามพัน นะครับข้อนี้คูณกันเรียบร้อยปุ๊บได้เป็น สามพัน สามพัน คืออะไรราคาขายนะก็คือสิ่งที่โจทย์ถามนั่นเองข้อนี้ตอบข้ององูครับน้อง เป็นไงน้องสูตรยาผีบอกอ่ะอีกรอบนึงก่อนไปทำโจทย์อีกข้อเปอร์เซ็นต์ส่วนร้อยคูณทุนเท่ากับขายอ่ะลองมาดูหน่อยครับ เพราะอย่างที่บอกไปเรื่องนี้อยากให้น้องได้จริงๆนะครับโจทย์ถามว่าแม่ค้าเนี่ยซื้อของมาในราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทแต่เมื่อขายจริงเนี่ยขายให้ลูกค้าในราคาสี่ร้อยเก้าสิบห้าบาทแสดงว่าแม่ค้าเนี่ยได้กำไรทั้งหมดกี่เปอร์เซ็นต์ดังนั้นเจอเรื่องเปอร์เซ็นต์น้องไม่ต้องคิดอะไรเยอะ เขียนสูตรก่อนเลยสูตรคือ เปอร์เซ็นต์ส่วนร้อยคูณทุนเท่ากับขาย สูตรยาผีบอกน้องท่องไปเลยนะสูตรนี้ใช้แน่นอนในห้องสอบคราวนี้เป็นไงน้องลองมาดูโจทย์หน่อยสี่ร้อยห้าสิบบาทเนี่ยคืออะไรครับคือ ราคาราคาทุนถูกต้องไหมเพราะบอกว่าซื้อมาสี่ร้อยห้าสิบก็คือราคาทุนนะครับถัดมาอีกตัวแปรหนึ่งคืออะไรครับ เขาบอกขายจริงคือขายราคาสี่ร้อยเก้าสิบห้าบาทแสดงว่าสี่ร้อยเก้าสิบห้าคือราคาราคาขายอ่านี่คือหนึ่งตัวแปรเหมือนเดิมน้องให้มาสองตัวแปรถามตัวแปรที่สาม หน้าที่ของน้องคือแทนค่าครับ อ่าโจทย์ถามหาเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับโจทย์ถามหาเปอร์เซ็นต์ทุนคืออะไรนะทุนคือสี่ร้ ร้อยห้าสิบ ขายคืออะไรขายคือสี่ร้อยเก้าสิบห้า และเหมือนเดิมครับน้องอย่าตกม้าตายคูณเลขกันให้ถูกนะครับเจอศูนย์ตัดศูนย์นะศูนย์ตัดศูนย์ต่อมาใช้แม่ห้าตัดก็ได้นะครับระหว่างสี่สิบห้ากับสิบก็ใช้แม่ห้า ห้าตัดกับสี่สิบห้าได้เก้า ห้าตัดกับสิบเหลือสองนะครับต่อไปอ่ะแม่เก้าตัดกับสี่เก้าห้าเป็นเก้าห้า สี่สิบห้าใช่ไหมครับเหลือเศษสี่ลงมาเก้าอะไรได้สี่สิบห้า เก้า ห้า สี่สิบห้า และย้ายสองแทงขึ้นไปคูณกลายเป็น ห้าสิบห้าคูณสองอ่าตั้งคูณให้น้องเห็นหน่อยนะครับห้าคูณสองได้สิบนะทดไว้หนึ่ง ห้าคูณสองก็ได้สิบนะบวกกับหนึ่งก็กลายเป็นหนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบตรงนี้นะครับซึ่งมันคือคำตอบของเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับก็คือเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์เนี่ยแสดงว่าเท่ากับหนึ่งร้อยสิบโจทย์ถามว่าอะไรน้องโจทย์ถามว่ากำไรกี่เปอร์เซ็นต์อย่างที่พี่บอกเปอร์เซ็นต์เนี่ยเราจะตั้งมาจากหนึ่งร้อยเสมอถูกต้องไหมครับตอนนี้เราได้คำตอบมาที่หนึ่งร้อยสิบแล้วเป็นไงครับแสดงว่าได้กำไรขึ้นมาเท่าไหร่ขึ้นมา สิบเปอร์เซ็นต์ ข้อนี้ตอบข้ององูได้เลยโอเคไหมครับแค่นี้เองนะตรงๆเลยนะครับสูตรยาผีบอกนะอย่าลืมนะทวนอีกรอบนึงเนี่ยการพลาดนะเปอร์เซ็นต์ส่วนร้อยคูณทุนเท่ากับขายนะครับหรือใครกลัวพลาดเนี่ยพี่แนะนำเลยกดแชร์เก็บไว้ที่ Facebook ของน้องเวลาใกล้สอบเนี่ยน้องจะได้หาง่ายๆเลยนะครับแล้วก็เรียนทบทวนได้อย่างสม่ำเสมอโอเคไหมครับและพี่ยังมีโจทย์อีกหนึ่งข้อเป็นบทพิสูจน์ว่าน้องเนี่ยเข้าใจเรื่องนี้จริงๆไหมอยู่ในคอมเมนต์นะครับกติกาเดิมคือใครรู้คำตอบพิมพ์คำตอบไว้เลยพี่จะเฉลยให้น้องรายบุคคลให้ใครที่คิดผิดพี่ก็จะได้ปรับปรุงแก้ไขให้น้องและใครที่อยากรู้แนวข้อสอบเก่าๆใครอยากรู้ว่าเฮ้ยข้อสอบอะไรออกบ่อยจุดอะไรมีเทคนิคอย่าลืมกดติดดาวไว้ที่เพจ GURU POLICE Academy พี่บัตอัพคลิปแบบนี้ให้น้องน้องจะเป็นกลุ่มแรกที่ได้เรียนก่อนแล้วเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าครับสู้ๆครับน้องสวัสดีครับ